พูดจาภาษาไทย
เฮ้ย
อืม ไฟฟ้าดับตั้งแต่บ่ายแล้วตอนนี้ไฟก็ยังไม่มานี่ดูสิใกล้จะมืดแล้วทำยังไงดีล่ะ
ใช่แล้วค่ะ ดูสิคะพระอาทิตย์ก็ตกดินแล้วด้วย บรรยากาศข้างนอกก็ดูมืดๆสลัวๆแล้วด้วยนะคะ นี่พี่ทินคะ หนูจำได้ว่าตอนเด็กๆ คุณแม่เคยเรียกบรรยากาศแบบนี้ว่าเข้าไต้เข้าไฟค่ะ
เออ พี่ก็เคยได้ยินสำนวนนี้เหมือนกันนะแต่ไม่ค่อยเข้าใจความหมายอ่ะ
เข้าไต้เข้าไฟก็คือเวลาหัวค่ำหรือเวลาที่เพิ่งจะเริ่มค่ำค่ะ เป็นช่วงเวลาหลังจากพระอาทิตย์ตกดินไปแล้วค่ะ แต่ว่าท้องฟ้ายังไม่มืดสนิท บรรยากาศเริ่มมืดสลัวลงจนมองอะไรไม่ค่อยเห็นเหมือนบรรยากาศที่เรากำลังอยู่ในตอนนี้ไงคะ
อ้าวแล้วทำไมเขาถึงเรียกว่าเข้าไต้เข้าไฟล่ะ
ก็คนสมัยก่อนเขาใช้ฟืนก่อไฟ หรือบางครั้งก็จุดไต้กันค่ะ
จุดใต้ อ๋อใต้ที่ทำจากไม้ผุใช่ไหมแล้วไปคลุกกับน้ำมันยางห่อด้วยใบไม้หรือว่าเปลือกไม้แล้วนำไปใส่กระบอกเป็นดุ้นยาวๆใช่ไหมพี่เคยเห็นตอนเด็กๆคุณยายพี่ชอบเอาไปจุดเตาหุงข้าว
ใช่แล้วค่ะ เพราะว่าคนสมัยก่อนพอเริ่มค่ำเขาก็จะเริ่มจุดไต้เพื่อให้แสงสว่าง เขาก็เลยเรียกช่วงเวลานี้ว่าเข้าไต้เข้าไฟค่ะ
แต่เราไม่มีใต้ให้จุดเลยสิมีแต่เทียนไขได้ไหม
เราก็ต้องจุดเทียนไขไปก่อนนะคะ เพราะว่ามันมืดแล้ว
งั้นดีเลย น้องไปหาเทียนไขมาเลยนะพี่นั่งรอ
หนูอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย
พูดจาภาษา